ให้อาหารปลาครับ ชมบรรยากาศโดยทั่วไป ปลาก็ขึ้นกินอาหารดีครับผม บัวเบียบัวเบียอยู่ครับ กับบรรยากาศการให้อาหารปลาของเรามื้อนี้นะครับ ชมทุ่งนาข้าวข้าวสุกงอมเลยครับสิพ่อเกี่ยวแล้วครับผม ฟังไว้พุ่นกล้วยหอมก็โตละแตกหน่อหลายต้นละปีนี้ส่วนด้านหลังเป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้นะครับได้ต้นน้อยขึ้นมาหลายต้น บอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของพื้นดินของเรา ให้ปลาอาหารลงไปก็ เป็นกินดีอยู่ครับปลา ตัวใหญ่แล้วขึ้นก็มีเสียงน้ำดังปั๊วเปี้ยปั๊วเปี้ยแล้ว เจ้าหนองผมก็อยู่นี่แหละครับบูบับบูบับอยู่ ปลาดุกยักษ์ ตัวสีชมพูนะ หน้าหนาวมาแล้วนะครับมันก็แล้ง อาหารปลาก็มีน้อยปลาก็มากินอาหารดีตลอด หว่านลงเท่าใดก็หมด ลงไปเท่าไหร่ก็หมดเกลี้ยง ก็มีปลาตะเพียนนะครับที่เร็วๆเนี่ยแข็งแรงนะ ปลาตะเพียนปลาดุก ปลานิล ปลาบึกปลาเพาะนะที่เลี้ยง ปลากระเดิดมูนะคือคักแต่บัดนี้ ปลากระดีนะครับปลาดีได้น้ำนั่นนะ มูนะขึ้นพร้อมกัน จักโตนะเกือบ10โต โอ้10กว่าโตเลย5 6 7 8 9 10 11โตครับ12โต1โหลพอดี แพร่ขนาดปลากระเดิด ปลาสลิดคือบ่แพร่ลูกเนาะ ปลาสลิดก็เห็นแต่ตัวใหญ่ๆแต่มันก็บ่ออกลูก น่าจะเป็นพันทาง ที่เขาผสมพันธุ์แล้ว อาหารปลาเบิดว่าฟังนี่ เอาเดี๋ยวหว่านอีกก่อน อิ่มแล้วนะครับ เพิ่นหนีแล้ว โอ้ ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวก็ออกรวงละ แปลงนี้ยังบ่นั่นปานใด มันจะเป็นข้าวกลางเนาะ แต่ว่าฝั่งด้านหลังนี่สุกเต็มแปลงเลยครับ เหลืองเต็มแปลงเลย รออีกสัก 2 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็สิได้เตรียมรถเกี่ยวมาเกี่ยวละ ข้าวก็งามอยู่ครับพี่น้อง ฮวงยาว สังเกตฮวงครับ ใกล้ๆ นี่ รวงยาวมาก เม็ดงาม มีแต่คนอยากได้ไปเป็นพันธุ์ได้บัดทำพันธุ์ บรรยากาศโดยทั่วไปเนาะ ไปเบิ่งแปลงทางนี้ครับ ข้าวสุก เบิดแถวหน้านี้เลย นี่ครับพี่น้อง ใบก็ยังอยากเขียวอยู่ แต่ว่าเม็ดก็อยากสุกแล้วครับ ถ้าจะเกี่ยวก็เกี่ยวได้นะครับ แต่ว่านาข้าวเรารอให้มันสุกคักๆ ก่อนก็ได้ สุกคักๆ ก่อนก็ได้ครับ เป็นข้าวกินนะครับเนาะ เป็นนาดำครับ นาดำมันก็จะรวงใหญ่ รวงยาว สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบในจักหน่อย ลมหนาวก็พัดวีวีพี่น้อง กอไผ่ก็ไว้เองนะครับ กล้วย ต้นกล้วยผม เดือน 12 ยังไม่ถึงลอยกระทง <laughs> วันนี้ออกพรรษาครับพี่น้อง ก็บุญออกพรรษาเสร็จเมื่อ 3 วันก่อน วันนี้บุญกฐินครับที่บ้าน ก็ไปร่วมทำบุญมา พุทธศาสนิกชนที่ดีของเรา ส่งเสริมสนับสนุนให้พระศาสนายังอยู่กับบ้านเมืองเฮาต่อไป ปลาก็รู้สึกจะอิ่มแล้ว แต่ก็ขึ้นกินอยู่ครับ อิ่มแต่ก็กินอยู่คือเก่า กลุ่มที่ยังบ่อิ่มกินต่อไป ครับผม อาหารก็บ่เบิดครับ เอาเท่าที่มันอิ่มนะครับ มันอิ่ม ที่เหลือเราก็เอาไปไว้ให้รอบเย็นต่อไป ปลามันบ่ได้หลายครับ มันก็เลยกินเอาพอประมาณครับ อิ่มแล้วนี่ เหลือแล้ว เหลือลอยในน้ำแล้ว ครับ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม